สวัสดีครับ ผมแบงค์ ธิติ มหาโยธารักษ์ครับ
สวัสดีค่ะ ญดา นรินยานะคะ
สวัสดีครับ ผมกัปตันชลธร คงยิ่งยงครับ
ผมรับบทเป็นแบงค์ใน Coin Digger เกมสูญเหรียญนะฮะ character ของแบงค์เนี่ยก็จะเป็นเด็กจบนอก พูดจาตรงๆ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัว มีเพื่อนน้อย ส่วนมากจะใช้เวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์มากกว่า
ก็รับบทเป็นเจนนะคะ ตัวละครของเจนเนี่ยก็จะเป็นแฮกเกอร์ค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนโปรแกรมเมอร์ที่เป็นฝั่งมืดค่ะ เพราะว่าทำอาชีพที่แบบผิดกฎหมายนิดนึง เหมือนแบบเกี่ยวกับเว็บการพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆ เกี่ยวกับเรื่องโปรแกรม เขียนโปรแกรม เขียนโค้ดอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ
ซึ่งตัวจริงนั้นเรา
ไม่เป็นเลย <laughs> ต้องการอะไรวะ
พวกผมจะมาชวนคุณทำงานด้วย
ก็สำหรับตัวผมนะครับ เกตเนี่ยจริงๆเป็นลูกของสสคนหนึ่งที่เหมือนค่อนข้างมี connection มีแบบเพื่อนฝูงเยอะครับผมจนมาเจอกับแบงค์ครับแบงค์เขาก็เป็นคนมาชวนผมไปทำงานด้วยสำหรับตัวเกตก็จะเป็นคนที่รื่นเริงเป็นคนที่แบบพูดมากมีอัธยาศัยในการแบบพูดค่อนข้างดีครับ
ไม่มีอะไรเกินคำว่า ชิปหายแน่นอนครับ
ก่อนรับโปรเจกต์นี้เนี่ย คุณเคยกับเงินดิจิทัลขนาดไหนคะ
ผมเล่นมาบ้างครับมีเงินอยู่ใน Account ประมาณหนึ่ง ติดดอย <laughs> ก็เหมือนเป็นช่วงที่ทุกคนรู้จักคริปโตแบบตอนมันกำลังพุ่งขึ้นกราฟนะทุกคนก็อยากจะเข้าไปหามันเพราะว่าทุกคนอยากจะรวย
รวมถึงผมด้วย
คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องสกุลเงินดิจิทัลเรียกว่าเป็นศูนย์เลยก็ได้ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเล่นเรื่องนี้ ก็เลยทำให้ต้องมีการเวิร์กช็อปค่ะแฮกเกอร์เขาทำยังไงแบบโปรแกรมเมอร์เขามีท่าทางการพิมพ์ยังไงนั่นนี่โอ้โหเยอะค่ะ หลายอย่าง
ผมชอบ character กับตัวบทครับรู้สึกว่าตัวบทมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยคือเราอยู่ในช่วงที่คริปโตมาแล้วเราก็ลองเล่นใช่ไหมแล้วทุกคนก็ติดดอยแล้วมันก็ผ่านไปจนวันหนึ่งทาง BrandThink อ่ะเขาติดต่อมาว่ามีซีรีส์คริปโตนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างผมก็รู้ว่าคริปโตมันเป็น cycle ของมันแต่ว่าเรายังไม่รู้อะว่าอีก20 30 40 ปีข้างหน้ามันจะเป็นยังไงอะเพราะงั้นผมรู้สึกมันเป็นโปรเจกต์ที่ให้โอกาสพวกเราแบบอยู่ในคริปโตเคอเรนซีรุ่นแรกซีรีส์คริปโตเคอเรนซีรุ่นแรก
คือจริงๆแล้วผมสนใจตัวพล็อตเรื่องของเรื่อง Coin Digger เกมสูญเหรียญมากกว่า เรามีความคุ้นชินกับตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเราเคยมีประสบการณ์ร่วมมา เลยอยากจะทำความเข้าใจกับมันให้มากขึ้น แล้วพอตัว character ของแบงค์ในเรื่องเนี่ยครับมันจำเป็นที่จะต้องมีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเชิงลึกจนถึงที่สามารถมาทำแพลตฟอร์มของตัวเองได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกน่าสนใจดีเหมือนกันเพราะว่าเรายังไม่เคยรับ character แบบนี้มาก่อน ตัวการเล่าเรื่องก็น่าสนใจค่อนข้างที่จะแบบแปลกใหม่ดี
เขากล้าที่จะเขียนบทมาแบบนี้แล้วมันก็แปลกดี เพราะในไทยยังไม่เคยมีใครทำก็เลยอยากลองเล่นดูค่ะ รู้สึกว่ามันท้าทาย ความสามารถของเราท้าทายเรื่องการแสดง แล้วก็เหตุผลที่ 2 ก็คือชอบผู้กำกับค่ะ ก็เคยดูผลงานของพี่ท็อปมา แล้วก็รู้สึกว่าผู้กำกับคนนี้น่าร่วมงานด้วย เหตุผลที่ 3 ก็คือนักแสดงค่ะ รู้สึกว่าพี่แบงค์กับพี่กับจริง ๆ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้บ้างแล้ว แต่ยังไม่เคยร่วมงานกันจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากลองเล่นด้วยกันดูค่ะ
พอได้เริ่มถ่ายทำแล้วอยากให้เล่าถึงบรรยากาศในกองที่ประทับใจหรือไม่ประทับใจก็ได้นะเล่าบรรยากาศในกองนิดนึงค่ะ
อืม
ผมชอบกองนี้นะ
เออชิลดีนะ
ผมรู้สึกว่ามันมีทั้งความชิล มีความ professional แล้วทุกคนเหมือนทุกอย่างการควบคุมเวลาค่อนข้างแบบดีฮะ แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนก็คือแบบมืออาชีพมาก
อืม
แล้วก็คุยเล่นกันสนุก แต่ว่าพอใน part การทำงานผมว่ามันค่อนข้าง flow มากเลยครับ
อืมจริงครับส่วนผมก็ชอบดูดวงครับเพราะว่าแม่ของญดาเขาชอบแบบ เอาไพ่มาดูดวงอะไรเงี้ยผมก็ชอบแล้วก็รู้สึกว่าเออก็เวลาเรามากองเราก็ดีได้รู้อนาคตบางอย่าง ที่กำลังจะมาถึงในอันไกล
นี่คือ inspiration ในการไปกอง
ใช่อืมกลับเป็นไง
ชอบสนุกครับ ผมชอบทำงานกับ BrandThink อ่ะ BrandThink ค่อนข้างที่จะอย่างของผมทำซอสเรื่องราวกินได้ ผมก็ค่อนข้าง enjoy การ ทำรายการอาหารที่เหมือนเป็น documentary เหมือนหนังสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันไม่ได้เป็นแค่รายการพาไปกิน
อืม
พาไปแล้วบอกรีวิวอร่อย แต่ว่ามันเป็น เรื่องราว story backstory ของคนคนนั้นนะครับผมก็เลยแบบ
อืม
ให้อะไรที่ผมอยากเป็น inspiration กับคนอื่นด้วย
ครับสำหรับผมก็มันดีนะครับในการที่เราอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างเรื่อง Red Life อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าก่อนที่มันจะเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาพี่รักเขาได้ไปทำการ research ได้ทำ documentary ขึ้นมาได้มีการเข้าถึงกลุ่มคนที่ต้องการนำเสนอออกมาเป็นหนังจริงๆก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้ามันเป็นโปรเจกต์ที่เราได้เข้าไปอยู่ด้วยมันก็น่าจะดี
สุดท้ายฝากผลงานค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ กับเรื่อง Coin Digger เกมสูญเหรียญนะคะกำลังจะ on air แล้วนะคะ ทาง Prime Video วันที่ 2 พฤศจิกายนนี้นะคะ
Coin Digger เกมสูญเหรียญนะครับกำลังจะลงสตรีมมิ่งแล้วนะครับที่ Prime Video ครับก็อยากจะฝากทุกคนติดตามผลงานของพวกเรา เราอยากจะแบบให้คนเห็นว่า ทีมงานไทยเราก็มีศักยภาพที่จะผลักดันให้ซีรีส์ตรงนี้ไปไกลกว่าเดิมจากที่เราเคยเป็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ร่วมงานกับทาง Prime Video ด้วยนะครับผมแล้วก็อยากฝากแฟนๆต่างชาติด้วย ถ้าเกิดมีโอกาสก็ติดตามกันได้นะครับ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็บอกกันได้ครับ
ครับผมก็2พฤศจิกายนนี้นะครับผมสตรีมมิ่งพร้อมกัน
Prime Video
ครับ